นายกสมาคมอินเดียพัทยานำสมาชิกของสมาคม ทำพิธีบวงสรวงสักการะองค์พระพิฆเนศ ที่อุทยานพระพิฆเนศร้าง ในพื้นที่ตำบลตะเคียนเตี้ย รวมทั้งมีประชาชนที่ทราบข่าว มีผู้โชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1แห่พากันเดินทางมาสักการะกันเป็นจำนวนมาก วันที่ 6 สิงหาคม 2566 นายลักษมันซิงห์นายกสมาคมอินเดียพัทยา พร้อมรองประธานและคณะกรรมการสมาคมอินเดียพัทยา ได้เดินทางไปร่วมพิธีบวงสรวงสักการะองค์พระพิฆเนศเทพเจ้าแห่งความสำเร็จและสติปัญญา ที่อุทยานพระพิฆเนศร้าง ในพื้นที่บ้านหนองตะไครหมู่1ตำบลตะเคียนเตี้ยอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี ทั้งนี้พบว่าพื้นที่ดังกล่าวมีขนาดประมาณ10ไร่ มีองค์พระพิฆเนศขนาดใหญ่มีขนาดหน้าตักกว้าง 2.5 เมตรสูงประมาณ 3-4 เมตรฐานรองกว้างประมาณ 5 เมตรโดยองค์พระพิฆเนศยังคงอยู่ในสภาพสมบูรณ์ ส่วนรอบๆบริเวณที่มีสิ่งปลูกสร้างต่างๆอยู่ในสภาพซากปรักหักพัง แต่เดิมพระพิฆเนศขนาดใหญ่องค์นี้ตั้งอยู่ในป่ารกจากการสอบถามชาวบ้านแถวนั้นทราบว่า สถานที่ดังกล่าวเคยเปิดบริการให้ประชาชนกราบไหว้ ซึ่งเจ้าของสถานที่ ได้มีการจัดสร้างแหล่งท่องเที่ยวเชิงปฏิบัติธรรม ชื่อหัตถกรรมถิ่นไทย เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่ได้ร่วมปฏิบัติธรรม เพื่อความเป็นสิริมงคล ก่อนจะกลายเป็นอุทยานร้าง ไม่ต่ำกว่า 5-6 ปีมาแล้วจนกระทั่งต่อมาถึงช่วงโควิด 2019 จนกระทั่งมีประชาชนมาพบต่างมากราบไหว้ขอพร และมีกระแสข่าวว่ามีผู้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1และรางวัลอื่นจึงทำให้ข่าวแพร่สะพัดประชาชนจึงได้เดินทางมากราบไหว้สักการะ ขอพรองค์พระพิฆเนศมากขึ้น บรรยากาศของสถานที่ดังกล่าวพบว่า มีประชาชนและผู้ศรัทธาจากทั่วสารทิศเดินทางนำเครื่องเซ่นไหว้มาสักการะ องค์พระพิฆเนศกันเป็นจำนวนมากตลอดสองข้างทางมีกลุ่มผู้ประกอบการท้องถิ่น พ่อค้าแม่ค้ามาจับจองพื้นที่จำหน่ายสินค้า อาหารเครื่องดื่มรวมทั้งพวงมาลัย ดอกไม้ธูปเทียนชุดผลไม้และชุดเครื่องไหว้สักการะองค์พระพิฆเนศกันอย่างคึกคักรวมทั้งแผงลอตเตอรี่มาเปิดขายให้เสี่ยงโชคกันที่หน้าอุทยานพระพิฆเนศ อย่างไรก็ตามอุทยานพระพิฆเนศร้างแห่งนี้ หลังถูกค้นพบและข่าวแพร่กระจาย ในโซเชียลเน็ตเวิร์กจึงมีประชาชนจำนวนมาก เดินทางมากราบไหว้สักการะ ซึ่งการเดินทางมา สามารถเข้าได้สองทาง คือจากถนนสุขุมวิทบางนาตราดเข้าหมู่บ้านโรงโป๊ะหรือตะเคียนเตี้ย ระยะทางประมาณ10 กิโลเมตรแต่หากมาจากทางเส้นคู่ขนานทางหลวงหมายเลข7มอเตอร์เวย์ จะใช้ระยะทางประมาณ3 กิโลเมตรแล้วเลี้ยวเข้าซอยข้างสวนสาธารณะเทศบาลตำบลตะเคียนเตี้ยนไปตามเส้นทางถนนลูกรังอีกประมาณ500 เมตรจะถึงจุดหมาย
ครับผมเราเห็น องค์พระพิฆเนศที่เนี่ยนะฮะเราเป็นนับถือศาสนาฮินดูนะครับจากสมาคมอินเดียพัทยา วันนี้ผมพานำสมาคมอินเดียพัทยามาที่เนี่ยจะไหว้พระพิฆเนศนะครับ และรู้สึกแบบ ดีมากเลยนะครับ วันนี้เห็นคนเยอะและไหว้พระพิฆเนศอยู่ที่เนี่ยผมเห็นองค์ใหญ่พระพิฆเนศสวยงามมากเลยนะครับ ผมอยากให้ทุกท่านมา ไหว้ที่นี่นะครับนะฮะจะได้มี บุญได้ด้วยกันนะครับ
ยินดีด้วยครับกับสำหรับคนไทยกับคนอินเดียที่มาไหว้องค์พระพิฆเนศที่ปรากฏกายตรงนี้รู้สึกว่าวันนี้อุ่นหนาฝาคั่งมากนะฮะยังไงก็โดยนำทีมของท่านนายกสมาคมอินเดียรัศมันสิงห์ฮะแล้วก็เราสมาคมอินเดียพัทยานะฮะเราไม่ถือชาติว่าคนไทยคนอินเดียพุทธศาสนามากันมากราบไหว้บูชานะฮะก็ทุกท่านนะฮะก็อยากให้มาร่วมพิธีกันนะครับผมนะฮะในงานที่มาไหว้องค์พระพิฆเนศองค์นี้นะครับผมนะฮะฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับผม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารจากตะวันออกทูเดย์